เราจะไปพูดคุยพร้อมกันค่ะ กับทางด้านของคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย Classic Gold Futures คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนในตัว SET50 เช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันทำการสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน
ค่ะในช่วงเปิดตลาดนะคะก็เปิดบวกได้ที่บริเวณ
ค่ะ
927 จุดนะคะแต่ก็ลงมาทำโลที่บริเวณ 920 จุดนะคะในตอนนี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ 923 ถึง 924 จุดนะคะก็ประเด็นทางด้านการเมืองก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดัน SET50 ในสัปดาห์นี้อยู่ต่อเนื่องทั้งสัปดาห์นะคะแต่ว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% นะคะอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยปรับตัวลดลง 0.25% เนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยบวกขึ้นมาได้นะคะ ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้นะคะก็คือปิดวันนี้เนี่ยถ้าไม่หลุดบริเวณ
ค่ะ
915 จุดนะคะก็มองว่าในสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ใกล้ที่จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วนะคะก็
อืม
การเมืองก็อาจจะมีทางออกได้นะคะก่อนหน้านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าแนวรับสำคัญก็อยู่ที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ
910 ถึง 915 จุดเนี่ยเป็นแนวรับหนึ่งนะคะแล้วอีกถัดไปก็คือ 900 จุดถ้าหากว่าไม่หลุดบริเวณนี้หรือว่าอ่อนตัวลงมาบริเวณนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปทยอยสะสมได้นะคะก็ยังมองว่า
ค่ะ
ในตัวหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะอย่างเช่นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่าตัวหุ้นที่ได้รับประโยชน์จาก การส่งออกแล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะ
อืม
ตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปทยอยสะสมได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะความไม่แน่นอนของการเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้ค่ะ อย่างสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะทำให้นักลงทุนกลัวการถือสถานะข้ามวันในมุมมองของคุณพรรณงามนั้นมองยังไงบ้างคะ
คือ ในวันนี้ก็ให้สังเกตนะคะว่าถ้าไม่หลุด 915 จุดนะคะในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวเราก็อาจจะเข้าทยอยเข้ามาเก็บ บางส่วนนะคะในกลุ่มที่บอกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ที่เห็นที่อ่อนตัวลงมาแรงๆนะคะในสัปดาห์นี้ก็คือลงมาโลที่บริเวณ 917 ประมาณ 917 จุดนะคะถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้ยืน 915 จุดได้เนี่ย ก็น่าจะ มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ในสัปดาห์หน้านะคะแต่ว่าถ้าหากว่าสัปดาห์หน้าลงมาอ่อนตัวลงมาอีกเราก็อาจจะทยอยเข้าไปเก็บอีกนะคะในช่วง
ค่ะ
900 จุดนะคะก็ยังมองว่า
อืมค่ะ
ในสัปดาห์หน้าน่าจะ มีทางออกที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะคุณพรรณงามคะสำหรับนักลงทุนที่ถือข้าง short อยู่อย่างนี้เนี่ยให้คำแนะนำอย่างไรคะควรจะถือต่อไปหรือเปล่าคะ
ก็ทยอยปิดตามแนวรับนะคะในแนวรับช่วงแรกก็คือ
ค่ะ
915 แล้วก็ 910 จุดนะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 900 จุดค่ะ ก็ทยอยปิดทำกำไรตามบริเวณแนวรับค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับ scenario ที่แย่ที่สุดค่ะของ SET50 นี้มองไว้ประเมินไว้ที่เท่าไหร่คะ
ก็คือการหลุดโลเดิมนะคะ ที่ทำไว้บริเวณ 860 จุดนะคะ บริเวณนั้นนะคะ ที่ทำไว้เมื่อ
ค่ะ
ประมาณสิงหาคมนะคะ ไปปลายเดือนนะคะ
ค่ะ
860 จุดนะคะ
ได้ค่ะ วันนี้พูดคุยเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ